สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม GTA San Andreas นะครับ EP ที่ 32 นะครับ ไปทำภารกิจกันเลยครับ โอ้จิโลกับดีเดนนอนแล้ว ซีซ่าก็มาครับ
Hey man, where you been?
ซีซ่าหัว เสียนะ
I tracked one of the cars on our shopping list.
มาจากไหนไม่รู้
But the crazy bitch, she drives like the devil.
ขโมยรถ ไม่ได้นะครับ
I've been following her for hours, but she stopped for nothing.
เฮ้ยขโมยรถไม่ได้ แล้วเว้ย
You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car.
โมโห
And you know a wrecked car is no good to us.
ว่ะ เฮ้ย
I swear she's playing with me.
เฮ้ย ทีบนะ
Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until it turn ugly.
ใจเย็นๆ นะซีซ่า ยังไงต้องขออภัยนะ
We gotta find a way to stop her or slow her down.
ที่ผม พูดคำหยาบนะ
Too bad we can't involve the police. Cause then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity.
ซีซ่าโมโหครับ
You know what? I think I got an idea.
ตั้งสติก่อนเพื่อนค่อยๆพูดกันได้ ยังไงต้องขออภัยครับยังไงต้องขออภัยจริงๆนะที่ผมพูดคำหยาบนะ ก็คือวันนี้ วางกับดักนะ กับดักรถนะ ติ๊กอะไรสติ๊กเกอร์นะ วาง
I was listening to Rashiba.
ทางไหน อ๋อทางสนามบินนะ คือให้ไปนะ เมื่อก่อนผมไม่รู้เลยครับว่าทำภารกิจอะไร มาผมรู้แล้วมันต้องมุดน้ำนะ มาถึงได้หรอ ขอเวลาอีกไม่นานนะก็ จะจบลงนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับเมืองคาเซโร่นะ โอ้โห สกิปตันไป มีการวางสติงเกอร์3ครั้ง วางเลยครับ ผมแนะนำว่าวางเลย โดนนะครับ ไม่โดนนะ เนี่ยครับติดเรียบร้อยครับ
Hey, this is my office.
ผมแนะนำวางที่เส้นขอบขอบถนนดีกว่าครับ เนี่ยติดเรียบร้อยครับ เนี่ย ไอโฟน
Hey, CJ, how's it going?
ครับซีเจได้ซ่อมรถเรียบร้อย นี่แองเจิลไทย ราวกับหน้าเมืองซานเฟโร เมืองลอสแอนเจลิสนั่นเอง
Oh, what you doing, my wheel?
นี่ เมืองซานเฟนะ
Come on, man, move.
นะครับก็มาทำภารกิจกันต่อนะ ภารกิจกันต่อ ฮะ เดี๋ยวตัดก่อนนะ เมื่อกี้ นี่ก็ น่าจะจบแล้ว มันมีอยู่ได้ไม่จบแล้ว จบเมืองซานเฟโร
I ain't got all day.
Late.
ขอตัดเลยนะ เอาเข้าวงเลย จบไปที่เรียบร้อยนะครับ จบจากเมืองซานเฟียโรเรียบร้อยครับ จะไปเมืองใหม่ได้แล้วนะครับ
บ่ได้ยินแหม บ่ได้ยิน
ครับจบจากเมืองซานเฟียโรแล้วนะครับ ไปเมืองลาสเวนจูรัสกันเลยนะครับ
มันบ่ได้ยิน
ครับ ออกจากเมืองนี้ ไปเมือง ลาสเวนจูรัสกันนะครับ ขอตัดเลยครับเนี่ยตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยครับ ซีเจมาตามสาย ที่โทรมา เนี่ย safe house ของซีเจครับ
มีอะไรมัน ขึ้นให้แบบนี้
So fucking welcome, man. What you know about my family?
โอเคครับก็มาแล้วนะครับ ขับรถบิ๊กฟุตนะ นะค่อยๆขับนะ มีบ้าน โอ้โหซีเจ ค่อยๆขับนะ มันง่ายสำหรับผมนะภารกิจนี้ เดี๋ยวเกมก็เรียนพามาที่บ้านเอง เป็นปริศนาไม่รู้ใคร มันน่าจะเป็นสายครั้งที่แล้วนะ ที่ผม กดอัดหยุดคลิปไป น่าจะเป็นแบบนั้นนะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ครับ พารัฐกลับมาบ้านนะ 17แล้วครับ 8แล้วครับ 19แล้วครับ เกมจะพารัฐกลับมาบ้านเองครับ 20แล้ว 23แล้วครับ 24ครับ ค่อยๆขับนะ เหมือนผมนะ ยังไงต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบด่าอะไรนะ ค่อยๆรับฟัง หายใจ ใจเย็นๆเหมือนผมนะก็ได้นะ 28แล้ว แล้วก็ต้องไปอีกนะ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ผมขอทำ2ภารกิจก่อนนะ เรียบร้อย
Not bad at all.
จะเตรียมภาระกลับมาบ้านเอง
Boss will be in touch.
โอเคครับ ถามว่ารถนี้เอาไปเก็บที่อู่เมืองซานเฟโรได้ไหมครับ ผมต้องเอารถนั้นออกครับ
Take your time and let me love you good.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอทำ2ภารกิจก่อนนะครับ ภารกิจนี้ก็ยาวแล้วนะครับ สายคุณปริศนาโทรมาอีกแล้ว
Who the fuck is this?
Son, get back to the ranch and I'll explain everything. And I mean everything.
Can't you
โอเคครับ ตรงนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใน EP ที่ 33 นะครับ บ๊ายบาย